สวัสดีครับ สวัสดี คุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เพิ่งหัดเล่น Call of Duty นะครับ Call of Duty Warzone เป็นเกมฮิตนักฮิตหนา ลองมาเล่นดูแล้วก็ อืม โอเคใช้ได้อยู่ เดี๋ยวมาลองเล่นดูอีกสักตานะ อ่ะ ไป ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่า อันนี้สายฟรีครับ สายเติมก็น่าจะ <laughs> นานหน่อย วันนี้ไป ยิงมือเปล่า <laughs> ถืออะไรอ่ะ <laughs> ถือลมเหรอ มาแล้ว มาแล้ว อืม ดูเวลเพื่อนซะก่อน ร้อยสามสิบเอ็ด เรายังน้อยอยู่แท้ๆ <laughs> ขออาศัยเพื่อน ขออาศัยเพื่อน หนุกๆขำๆนะครับ
Welcome to the D M Z.
มาแล้ว
Exploring, looting, and securing intel will open access to missions and targets. Expect resistance from local forces and watch for other operators in the A O.
Let's go ไป มาแล้ว
Moving here.
เก็บมาก่อนเลย ไม่รู้อะไร เก็บมาก่อน <laughs> อะไร โทฟี่ เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห โคตรดีด ปืนโคตรดีด เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น อย่าเพิ่งมานะมึง อุ้ยเพียบเลย
Ultra One, activity has increased in the area. Keep your eyes open.
อุ้ยอุ้ยแตก แตกเนี่ย อุ้ย โดด ต้องโดดละ ต้องหนีละ ใจเย็นเด้อ สู <laughs> เดี๋ยว ขอยัดเกาะก่อน แป๊บหนึ่ง กำลังไปเพื่อน ใจเย็นครับ มาดิ มึงลงไปอย่างนั้นได้ทำไมเนี่ย เก็บมาก่อน
You'll live.
ทิ้งอะไรไปวะนะ อ้าว ทำอะไรอ่ะ บั๊กเหรอ จัดก่อนเลยละกัน อ๋อ อ๋อ โอ๊ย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 
Won't die here.
เพื่อนอีกคนนึงออกด้วย ขอเติมเกาะก่อนแป๊บนึง แตกไหมแตกไหม
Basic check fire.
เยอะดี แต่รีโหลดช้า อือหือ รอมาก็บักซะแล้ว เก็บอะไรได้เก็บไปก่อน อะไรเนี่ย ตามเพื่อนอย่างเดียวครับ โอ้โห เอาเลยเหรอ
Completing contracts earns you cash to buy gear and upgrades.
ลาดลาด ไม่มาเติมใช่ไหมโอ้ยเพียบเลย หมดแล้วกระสุน เอารีโหลดดิ เออ ขอบ้างกระสุน เพื่อนมึงไม่มาเติมนะ ปืนอะไรวะ
We've got a hit on a heavily armored target with a weapons case.
เอ้า
Their last known position is on your T A C map. Engage at your discretion.
เอ้ามึงไปไหนแล้วอ่ะ เฮ้ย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  เจอ pro player ป่าวะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยนั่นไง
Intel identifies A Q supply sites in your area.
เจอ แล้ว
We need them destroyed.
Moving to my mark.
Marking locations on your tac map.
Got another.
ดูเพื่อนดูเพื่อน <laughs> อ้าวยังไม่ตายเหรอเนี่ย มันอยู่ก้อนหินนั่นน่ะ ถ้ามันไม่ไปก่อนนะ นานเหมือนกันนะ
You're not dead yet. Get moving.
เสียงใครวะ ตกใจหมด มาไม่ให้ซุ้มให้เสียงเลยนะมึง ไอ้นั่นแหละที่มันยิงกูเมื่อกี้ น่ามึงเห็นไหมน่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย เอ้ยเออ
Moving here.
มาร์คมาร์คไปทั่วแล้ว โอ้ยยิงอะไรของมันวะน่ะ Be careful. เป็นงูสักอัน โยนอะไรลงมาวะ
Ultra One, we're seeing increased activity in the area.
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
Stay sharp.
โยนอะไรลงมาเนี่ย เฮ้ย มันยิงได้ว่ะ สวยเลย
Ultra One, be advised, enemy attack helo is heading your way.
เฮ้ยมันยิง ได้ว่ะ เพื่อนยิงได้ว่ะ เก็บก่อน เฮ้ย
Taking effective fire.
ไอเราก็ยิงได้แค่บอทอะนะ ของเพียบเลยนะมึง ไม่รู้อะไรใช้เอาเก็บไปก่อนอะ <laughs> เฮ้ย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  เออ โอเคได้อยู่ เออ เออ มาว่ะ ยิงใครได้ก็ไม่รู้เมื่อกี้ ดูชื่อไม่ทัน ขอดูกระเป๋าหน่อยนะ มาแล้ว เสียงมันมาแล้ว เสียงเพื่อนเราหรือเปล่าวะ อะไรอยู่ข้างนอก มันมีตี้ว่ะ ทีเพื่อนกำลังไป โอ้ยเฮ้ยโคตรร้อนเลย <laughs> เราเล่นไม่ค่อยเก่งซะด้วย โดนตุยหลังมา อุ้ย เฮ้ยนั่นไง อุ้ย วิ่งก่อนละ ไม่ไหวแล้ว อ้าวมึงนี่เอง เร็ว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  เร็วดิวะโอ้โหโคตรช้าเลย ไปเพื่อนไปละ เพิ่มก่อนเพิ่มก่อน ไปไหนต่อเพื่อน เฮ้ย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  ไปด้วยไปด้วยรอด้วยดิโอ้โห รอด้วยครับ มีอะไรเนี่ยไม่มี ไม่มีอะไร
Set a charge on the supplies and destroy them.
ไปไม่รอกูเลย
Charge is set. Secure the perimeter or proceed to the next target.
มันระเบิดอ่ะมันจะระเบิดใช่ไหม
Ultra One, the enemy is on high alert. Proceed with caution.
บีทครับ ไม่ค่อยไว้ใจเสียงแบบนี้เลยอะ เอาไปเถอะเพื่อนใช้ไม่เป็นหรอก Hey, where do you come from?
Primary target destroyed. Move to secondary.
Talk to me. Friend. ไม่มีอะไร จะพาคุณมาทำไมครับ เอาไงต่อเวลาจะหมดแล้ว เฮ้ยเฮ้ย เสียงอะไรวะ นั่นไงมัน เห็นปะ นั่นไง มันอยู่เนี่ยมึงไม่เห็นเหรอ
Taking fire!
เฮ้ยเฮ้ยระเบิด ระเบิด อ้าว โอ้ เพียบ กำลังไปลูกพี่ นั่นน่ะนั่นน่ะเต็มเลยน่ะ นี่ไงมันน่ะ เปิดก่อนแล้วกัน เก็บก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไหนวะ อุ้ยอุ้ย
Ultra, charge is hot.
อุ้ยโดนแล้วกูโดนแล้ว
Set security and confirm detonation.
โดนล้อมแล้ว ละเบิด หืม
Ultra One, depositing cash at a dead drop will fast-track your weapon recovery.
ใส่เกราะก่อนแป๊บนึง แตกไปซะ อือหือ
Ultra One, good effect on targets.
I need mid-cal rounds.
Transferring payment now. Ultra One, we got a hit on Ultra One. Be advised, winds are picking up. Move to an extraction point.
สวยแล้วกระสุนหมด เพื่อนมึงรอกูด้วยดิ กระสุนหมดแล้วนะ อุ้ย เอาละสิบหกเมตรสุดท้าย เออ เออ
Ultra One, activity is increasing near your location. Stay alert.
ปืนนี้ยิงดีว่ะ ใครวะ ใครมาโอเวอร์เฮียแถวนี้ เห็นมึงนะ เฮ้ย
Ultra One, we have visual on the L Z. Keep it clear.
โอ้โหเพื่อนมึงไม่รอกูเลย
Enemy operator secured a weapons case. Tracking their location on your T A C map.
มึงถึงแล้วเหรอ ทางลัดคือทางตรงที่ดีที่สุด กูมาแล้วเพื่อน
Ultra One, Dino four, we're standing by. Get to the extraction point now. All Ultras Oscar, Dino four is R T B.
โอ้ โห ปลอดภัย <laughs> เพิ่งชนะครั้งเพิ่งชนะนี่แหละ <laughs> โอเค เฮ้ย ไอ้นี่มันเล่นดีเว้ย เจสสิก้า เจสซี่อ่ะ เจสซี่ เจสมิลเลอร์ นายเล่นดีมาก
Friendly fire, asshole!
โอ้โห <laughs> เป็นเกมที่ดีมากครับ ถ้าเพื่อนดี ถ้าเพื่อนเล่นดีก็ โอเค ก็โอเคได้ ก็ อย่างที่บอกครับ หัดเล่นจริง ก็เป็นไงกันบ้างครับ สำหรับคลิปนี้ก็ คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย